ส่องแฟชั่น แอฟ ไปดูคอนเสิร์ตทำอึ้งนึกว่าพี่สาว ปีใหม่ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหล่าคนดังและคนไทยจำนวนมากบินลัดฟ้าสู่ประเทศสิงคโปร์เพื่อไปดูคอนเสิร์ตของศิลปินระดับโลกอย่างเทเลอร์ สวิฟต์ และนางเอกแอฟงานนี้ก็ไม่พลาดพาลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ และเพื่อนคนสนิทไปสนุกสนานละลากันที่สิงคโปร์แม่แอฟน้องปีใหม่มาในชุดคู่สีชมพูฟรุ้งฟริ้งสนุก enjoy ร้องเต้นกันจนลืมเหนื่อยไปเลยลุคนี้แม่แอฟ ดูสวยดูสาวขึ้นมากยืนคู่น้องปีใหม่นึกว่าพี่สาวน้องสาวกันนะเนี่ย